สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาของความมันแล้วครับเปลี่ยนจุดเทดินครับผม ไปไปโบก ไปโบกทำไม ยาวเลยยาวเลย พุ่งเลยพุ่งเลย โว้เรียบร้อย เรียบร้อย
ที่คุณขี้ตมให้เขาเหรอเนี่ย
อะ
ฮะ
ย้ายจุดเทดินครับ มาเทอีกฝั่งหนึ่งของสระน้ำ ปากบ่อครับปากบ่อจริงๆครับ ขุดตรงนี้ขึ้นมาถอยเทตรงนี้ เรียบร้อยเลยครับ ติดลมสิครับ เรียบร้อยเลย
บ่ได้ดอก
เอาโซ่มาเอาไมโครดึงเลย โซ่อยู่ไหนล่ะ
อยากจะจัดได้จัดเลย ได้เทอะไรเงี้ย
ไม่ถอยเราพูดแน่
เดี๋ยวย่างไปเอาดิ
มาทายบ่ยุบโอ้ดึงเอาอย่างนี้
แล้วอ่ะแล้วมาเว้ยพายุเลย
เทเท
เทเกตไปนู่นหรอมั้งเนาะ
หน้าเราโอ้เออแล้วก็ดันไปเลยดันไป
เออเทดันไปเนาะ
แน่เท ดันเอาหน้าดินดินแห้งอ่ะ
ครับ
นี่เรา ทำทางไปเรื่อย
ไม่เป็นไรป๋าเที่ยวแรกเราลองดูก่อนว่ามันไปได้หรือเปล่า
ถ้าเราแย่ไปยุบแล้วก็ดำเลยนะให้กระดันเอา
<laughs> ครับ เสียตาครับเป็นหนูลองยา
ไอ้ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ด้วย มันเป็นร่องคันสระด้วย
อ๋อตรงนี้
ร่องคันสระและน้ำขังตลอด
ครับ
เราสูบน้ำสระออกมาน้ำตรงนี้มันถึงจะไหลไปหาสระ ออก
อ๋อแสดงว่าพ้น
มันยังไม่ได้แห้งเลย
พ้นขอบสระปุ๊บเรียบร้อยเลย
เออมันยังไม่ได้แห้งเลย
<laughs>
เพราะน้ำมันอยู่ในนี้ตลอดเนี่ยขอบสระ
อ่ะรถไถทำงานแล้วครับหนุ่มตูมตาม โซ่มาดึง พิกัดเดิมครับผมบ้านตะลามตำบลสองชั้น อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ฝรั่งใจดี ใช่ไหมเจ๊ของฝรั่งเนี่ยเนาะ เอาฝรั่งกับเจ๊ใจดีแล้วกัน ให้ทีมงานสอจริตลำครับมา ทำการแสดงในวันนี้ ดึงขึ้นหรือเปล่าลูกพี่
นี่รอแมคโครดึง
ถ้าไม่ขึ้นเอาไมโครดึง
ไม่ไม่ไม่ดึงเลย
ฮะ
ให้แมคโครดึงเลย
อ้าวเอาโซ่มาส่งเฉยๆป่ะนี่ ลองดึงดูก่อน
โอ้
บอจังไหนนั่นเขา เขาเขาเกี่ยวโซ่แล้ว โอ้ ไม่ลองเลยครับ ไปเลย ไอ้ตุ้มตาบอกไม่เอาแล้วเอาไมโครดึงอย่างเดียว นี่ฝรั่งมาแล้วครับ ฝรั่งบอกเฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ ควันดำปีเลยไมโครเดิน แค่เดินนี่ยังแทบเอาตัวไม่รอดครับ เสียกุ้ง อยากได้แบบว่าท่อดังๆยาวไปถึงโน่นน่ะทำได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
ยอมแล้วยอมแล้ว
เอายอมแล้วบอก <laughs> อ้าวเกี่ยวโซ่ โดยเสียกุ้งครับ เอาแคววะ เอาแคววะ
เอามาเอา
เอาละครับดึงแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถดับรถดับ
ตามตามน้อยตามตามน้อยเดี๋ยวมันดี
รถแมคโครดับ
เดี๋ยวมันขาดไปเดี๋ยวกระโดงกระจกมัน
โอ้แมคโครดับเลยครับยังไม่ทันทำอะไรเลย เจ๊ถามฝรั่งนี่ตื่นเต้นหรือเปล่านี่เห็นเห็นแบบนี้
เอายก
เขาบอกว่าแบบนี้ไม่ดีแน่
ไม่ดีแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเลย เลยเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ กุ้งกุ้ง โซ่ยืดเลยกุ้ง
ยืดแล้ว
ยืดนี่
มันจะขาดแล้ว
ยืดเลย นี่เห็นไหมครับ
ห้อนไปไหม
โอ้ โซ่ยืดเลยครับ เกือบไปแล้วเกือบขาด อ้าวเดี๋ยวเรามาดูรถแมคโครนะครับ จะทำการ
มันลงบ่ได้
หาปลาไหลครับผม
เยอะรถเลย รถไม่มีแรงเลย
ลงมาเลยลงมาเลย เดินลงเลยนู่นไปอยู่นู่นไปติดลมอยู่นู่น <laughs> เออนี่นะลงมาเลย อย่าไม่ต้องกลัว
บอยลงนี้
อ่านี่เคลียร์เกียร์นิดนึงก็เดินเลย
ลงมาได้ จอดแล้ว จอดไปกันเถอะ เออ บอกคู่แล้ว ได้วะ
ฮะ
ได้วะ
ได้ไม่ได้เป็นอย่าง คนขับนี่ใจไม่ดีแล้วเฮ้ยจะรอกูลงมาติดโหลบหรือเปล่าวะ
แกด่า
เดี๋ยวจะลงไปหาปลาไหลครับ ทำทางลงดีๆก่อน ต้นไม้นะหากเอามายืนต้นไม้นะ บ่ต้องยาน บ่ต้องยานบ่ต้องยาน เอาต้นไม้มาลองยืนครับ ลงไปโลดบ่ต้องห้องดอก เดี๋ยวมีช็อตเด็ดให้ดูครับ ช็อตเด็ดนี่คือปลาไหลนะ
อยากเรียนมาเรียนมาเรียน เมื่อยังโต โอ้โหเลยตามตามตาม
ลงไปอีก ไม่ได้ญาติอย่างเดียวนี่ โอ้ย <laughs> คนขับก็ไม่กล้า เออ เออลงไปเลย โชว์ฝรั่งหน่อยโชว์ฝรั่งหน่อย หาปลาไหลครับ ดูสิจะมีหรือเปล่า ยังครับยังยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอ โอ้ยังไม่เจอสักตัวเลยครับ ปลาไหล ปลาไหลตัวใหญ่ๆมันไปซ่อนอยู่ตรงไหน เงียบเลยครับ ก็เห็น ไม่เจอแล้วกลับดีกว่าครับ เดินกลับขึ้นไปแล้ว โอ้โห แบบนี้ถ้าเจอลมๆนี่เรียบร้อย ฝรั่งทึ่งเลยครับ <laughs> แกอยู่ประเทศอะไรเจ๊
เบลเยียม
เบลเยียม
ฝรั่งใจดี
แกมาอยู่เมืองไทยนานแล้วบอก
สิบแปดปี
สิบแปดปีแล้ว ไม่เจอแล้วจอดครับ ไม่เจอแล้ว สรุปว่าเราได้ปลาไหลสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับสองตัวใหญ่ๆครับ โอ้ใหญ่มาก
เออตอนนี้บองกันตะ
ใหญ่จริงๆ
จับได้มาแล้วมาสอนนาน
ไปแล้วฝรั่ง ฝรั่งบอกงงเลย
รถ
พวกนี้ทำอะไรกันวะ
นี่นี่คืออันเรา
ฝรั่งบอกงงเลยครับ โอ้ my god ว่างั้น
ก้อนเหรอวะ
เออ จอดแล้ว โอเคครับผม เจอกันใหม่ครับ